สวัสดีครับ พบกับช่อง BK Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้นำสาระน่ารู้ดีๆนะครับ มาฝากทุกๆคนนะครับผมเนื่องจากช่วงนี้นะครับเป็นช่วงฤดูฝนนะครับผมฝนตกชุกนะครับ แน่นอนครับการระบาดของโรคที่เกิดขึ้นในวัวและควายนะครับ เกษตรกรที่เลี้ยงวัวควายนะครับ ต้องระมัดระวังก็คือโรคระบาดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโรคระบาดรุนแรงขึ้นในฟาร์มหรือว่าใน ปศุสัตว์ของเรานะครับ ก็จะเกิดความเสียหาย แล้วก็ทำให้ ขาดกำลังใจในการ ทำการปศุสัตว์ต่อไปนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าถึงเรื่องโรคระบาดนะครับ ที่ช่วงนี้นะครับยอดฮิตเลย ก็จะได้ยินข่าวข่าวจาก จังหวัดข้างเคียงบ้าง หรือว่าในจังหวัดบ้าง ที่ว่ามีการปิดตลาด ปิดตลาดนัดวัวควายนะครับผม นั่นก็คือโรคคอบวมนะครับผม โรคคอบวมนี่ก็ถือว่าเป็นโรคที่ สร้างความเสียหายนะครับ รุนแรงนะครับ ถ้าเกิดว่า วัวควายของเรานี่ได้รับเชื้อ หรือว่าติดเชื้อก็อาจจะทำให้เสียชีวิตภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าในกรณีที่แบบว่าติดเชื้อแบบรุนแรงนะครับผม ส่วนใหญ่โรคนี้นะครับก็ จะมีอยู่ในสัตว์เลี้ยงของเราอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นพวกวัวหรือว่าควายนะครับผมอยู่ในระบบทางเดินหายใจ ถ้าเกิดว่าวัวควายของเราเนี่ยมีความเครียดนะครับผมก็จะทำให้ สัตว์ตัวนั้นนะครับหลั่งสารคัดหลั่งออกมา พอสารคัดหลั่งเข้าไปอยู่ใน สิ่งแวดล้อมนะครับผมก็จะทำให้ สัตว์ตัวอื่นที่ได้รับ สารคัดหลั่งชนิดนั้นนะครับ เกิดการติดเชื้อต่อกันเป็นลูกโซ่ลูกโซ่นะครับทำให้เกิดความเสียหาย แล้วก็อาจจะทำให้วัวควายของเราถึงแก่ชีวิตได้นะครับผมลักษณะสำคัญของโรคคอบวมเนี่ยนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าสัตว์ของเราเนี่ย ใบหน้าก็จะบวม คอจะบวมนะครับผม แล้วก็อาจจะมีไข้สูงนะครับ ซึม ยืนไม่กินหญ้าหรือว่าไม่กินอาหารนะครับผม โรคนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะติดต่อในสัตว์ที่ ที่เป็นพวกสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับ เช่น ช้าง ม้า แพะ แกะ แล้วก็วัว และก็ที่สำคัญก็คือควายนะครับผม ส่วนการติดต่อระหว่างมนุษย์นะครับ สัตว์สู่มนุษย์นะครับ สัตว์สู่คนไม่สามารถติดต่อสู่คนได้นะครับผม สาเหตุและก็การแพร่ระบาดของโรคนะครับผม โรคนี้นะครับมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Hemorrhagic Septicemia นะครับ เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ ที่มีชื่อว่า Pasteurella multocida นะครับผม โรคนี้จะแพร่ระบาดในโซนเอเชีย แล้วก็แถวแอฟริกานะครับผม เมื่อย่างเข้าสู่ต้นฤดูฝน หรือว่ามีการเคลื่อนย้ายสัตว์ไปยังสถานที่อีกที่หนึ่งนะครับผม เมื่อสัตว์มีความเครียดนะครับ สัตว์ก็จะปล่อยเชื้อออกมาสภาวะสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับ จะปล่อยสารคัดหลั่งลงตามรางอาหารหรือว่าตามแม่น้ำหรือว่าบ่อน้ำนะครับผมวัวควายที่ไปกินน้ำหรือว่าไปกินอาหารตรงบริเวณที่ว่าสัตว์ ที่เป็นแหล่งกำเนิดเชื้อนะครับ ปล่อยสารคัดหลั่งไว้ก็จะทำให้การ ระบาดติดเชื้อเป็นลูกโซ่ลูกโซ่ไปนะครับ ระยะฟักตัวของโรคนะครับ จะเฉลี่ยโดยประมาณจะอยู่ที่ สองถึงห้า วันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้รับเชื้อในปริมาณเยอะแล้วก็มีความรุนแรงมากนะครับ ระยะฟักตัวก็จะเร็วขึ้น หนึ่งถึงสอง วันนะครับผม สำหรับอาการแล้วก็อาการแสดงนะครับ เราก็จะแบ่งออกเป็น สาม แบบด้วยกันนะครับ ก็คือแบบที่หนึ่งนะครับ แบบเฉียบพลันมากนะครับ เรียกว่า per acute นะครับผม แบบที่สองนะครับ เฉียบพลันนะครับ คือ acute นะครับผม แล้วก็แบบสุดท้ายนะครับ แบบที่สาม เป็นแบบเรื้อรังนะครับ เรียกว่า chronic นะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาดูแบบที่หนึ่งกันก่อนนะครับ สำหรับแบบที่หนึ่งนะครับผม แบบเฉียบพลันมาก per acute นะครับ สัตว์ก็จะมีไข้สูงมากนะครับผม แล้วก็ ยืนซึมไม่กินอาหารหรือว่าไม่กินหญ้านะครับผม มีน้ำมูกน้ำลายไหลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญสัตว์จะตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันนะครับ สำหรับแบบที่สองนะครับ เป็นแบบเฉียบพลันนะครับ หรือเรียกว่า acute นะครับผม แบบเฉียบพลันหรือ acute เนี่ย อาการก็จะแสดงทางระบบทางเดินหายใจนะครับ สัตว์ของเราก็จะมีแบบหายใจเร็ว หายใจมีเสียงดังนะครับ เหมือนเสียงคนกรนนะครับผม แล้วก็ คอบวม หน้าบวมนะครับ แล้วก็ยืนซึมนะครับผม แล้วก็ระยะต่อมาก็จะมีอาการท้องอืด ท้องเสียดแน่นนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดก็จะมีอาการถ่ายออกมาเป็นมูกปนเลือดนะครับ แล้วก็วัวก็จะตายภายใน สองถึงสาม วันนะครับ ต่อมามาดูแบบที่สามกันนะครับผม แบบที่สามเรียกว่าแบบเรื้อรังนะครับผม เป็นแบบโครนิกนะครับ สัตว์ก็จะมีการเจ็บป่วยเรื้อรังนะครับ ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ อาการก็จะทรุดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดก็ ภูมิคุ้มกันลดลงทำให้มีโรคอื่นแทรกซ้อนนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะทำให้สัตว์เสียชีวิต ภายใน สามถึงสี่ เดือนนะครับครับสำหรับ เมื่อเรารู้ว่าสัตว์ของเรานะครับป่วยเป็นโรคคอบวมนะครับ เราควรทำอย่างไรนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับ แยกสัตว์ที่ป่วยออกจากฝูงนะครับ ไปยังคอกกักกัน สัตว์ที่ป่วยนะครับ แยกออกไปเลยนะครับผมแล้วก็ลำดับที่สองนะครับ ให้รักษาสัตว์ที่ป่วยตามอาการนะครับผมแล้วก็ร่วมกับให้ยาปฏิชีวนะนะครับ ที่เซนต่อเชื้อในการระบาดนั้นๆนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นเซฟาโลสปอรินนะครับ หรือว่าด็อกซี่ไซคลินนะครับผม สามนะครับ การดูแลสัตว์ร่วมฝูงกับสัตว์ที่ป่วยนะครับผม เราก็จะให้ยาปฏิชีวนะเช่นกันนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ร่วมกับให้วัคซีนนะครับ วัคซีน โรคคอบวมนะครับ เป็นวันที่สามนะครับ ให้ในวันที่สาม หลังจากฉีดยาปฏิชีวนะเข็มแรกนะครับ สี่นะครับผม ควรเปลี่ยนเข็มยาที่ใช้ฉีดยาปฏิชีวนะทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อของโรคนะครับ ไปยังสัตว์ตัวอื่นๆด้วยนะครับ ห้านะครับผม ในกรณีที่ว่ามีสัตว์ตายในฟาร์ม หรือว่าในปศุสัตว์ของเรานะครับ ก็ห้ามปิดข้อมูลโดยเด็ดขาดนะครับผมเราควรที่จะรีบแจ้งปศุสัตว์อำเภอ หรือว่าปศุสัตว์จังหวัดที่เขาดูแลในเขตพื้นที่ของเรานะครับ เพื่อจะได้ทำการควบคุมโรคนะครับ แล้วก็ฝังซากสัตว์อย่างถูกวิธีนะครับ หกนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ เราควรที่จะมีการพ่นยาฆ่าเชื้อโรคนะครับ ยังบริเวณคอกกักสัตว์ป่วย แล้วก็บริเวณคอกสัตว์ที่ อยู่ร่วมฝูงสัตว์ป่วยนะครับผม โดยใช้ยาฆ่าเชื้อโรคฉีดทุกวันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย ถ้าเกิดเราเข้าไปในบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับ เราก็ ควรทำความสะอาดเสื้อผ้ารองเท้าบูทใส่ถุงมือ แล้วก็ก่อนเข้าและหลังเข้าควรมีการทำความสะอาดรถยนต์หรือพาหนะที่เข้าไปยังจุดเกิดเหตุด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การที่สัตว์เลี้ยงหรือว่าปศุสัตว์ของเรานะครับ ได้รับการติดเชื้อจากโรคระบาดนะครับ ย่อมส่งผลเสียมากกว่าผลดีแน่นอนเลยนะครับ อนอกจากจะเสียเวลาเสียเงิน แล้วก็เสียสุขภาพจิตแล้วนะครับ การป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขย่อมเป็นทางออกที่ดีแน่นอนเลยนะครับ ซึ่งโรคคอบวมนี้นะครับ เราก็จะมีวัคซีนนะครับ สามารถป้องกันโรคได้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถ ไปติดต่อเพื่อรับได้ฟรีนะครับ ที่กรมปศุสัตว์อำเภอ หรือว่าปศุสัตว์จังหวัดในเขตพื้นที่ของเรานะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปขอมาแล้วนะครับ มันจะเป็นลักษณะเป็น วัคซีนเชื้อตายนะครับ เป็นวัคซีนเชื้อตายที่อยู่ในสารสื่อน้ำมันนะครับ แนะนำให้ฉีด หนึ่ง ซีซี ต่อสัตว์ หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งเราจะฉีดในสัตว์ที่มีอายุมากกว่า สี่ เดือนขึ้นไปนะครับผม วัคซีนนี้เนี่ยจะควบคุมโรคได้ประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าครบ หนึ่ง ปีแล้วเราสามารถฉีดกระตุ้นอีกครั้งหนึ่งได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบหรืออยากให้ทางช่อง BK Channel ทำเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง BK Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ